แต่คู่ของเกรซเดินมาได้แค่นี้ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า FC
โอ้ไม่อยากจะเชื่อท่านเพียวกับพี่เกรซความรักที่หวานชื่นมาถึงทางตันจริงหรือนี่หรือแค่คอนเทนต์ปะไปดูกันอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ด้วยนะครับปะไปดูกันเลย
ความรักของแต่ละคู่เดินทางมาได้ไกลแค่ไหนกันล่ะคะ
โอ้พี่เกรซพูดอะไรแปลกๆงานนี้
แต่คู่ของเกรซเดินมาได้แค่นี้ค่ะ
ความรักมาถึงจุดจบแล้วหรือนี่งานนี้
ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราความสัมพันธ์ที่มีค่ามาก
มีค่ามากแล้วทำไมถึงจะจบมันล่ะ
ไม่ว่าจุดจบนั้นสุดท้ายแล้วเราจะไปด้วยกันได้หรือเปล่า
แยกทางกันจริงๆหรือนี่งานนี้
หรือว่าจะต้องแยกทางกันเดิน หนังดังเขาบอกว่าความตายมันฆ่าเราได้เทื่อเดียว แต่ความฮักมันฆ่าเราได้เรื่อยๆจนกว่าเราสิตาย
พี่เกรซไปจริงๆหรือนี่งานนี้
ตอนนี้ที่เกรซต้องแยกทางกับเพียว
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่งานนี้
เกรซก็เริ่มรู้ว่าตัวเองกำลังใกล้จะตายแล้วค่ะ
เพียวไม่ง้อสักหน่อยเหรืองานนี้
ถึงแม้จะเป็นเพียง1 สัปดาห์ที่เราแยกกันอยู่
แยกกันอยู่1 สัปดาห์แล้วหรือนี่งานนี้
เพราะเพียวอยู่กรุงเทพและเกรซกลับต่างจังหวัด
สงสารพี่เกรซและท่านเพียวจังเลย
แต่ความทุกข์มันอยู่กับเกรซได้ไม่นานหรอกค่ะ
อ๋อไหนเป็นงี้ล่ะพี่เกรซ
เพราะว่าเกรซมี Play Asia
แปลว่า tie-in สินค้าซะงั้นงานนี้
ซีรีส์จากแอปดังทั่วเอเชียทั้ง 3 แอปดัง
โล่งอกไปทีนึกว่าเลิกกันจริง
แพ็กเกจนี้เข้าไปบอกเลยว่าสุขสุดๆ
อ๋อท่านเพียวโทรมาแล้วงานนี้
เอาแล้วเพียวโทรมาขัดจังหวะทำไมเนี่ย โอ้ยกำลังดูเพลินเลย
เป็นอย่างนั้นไปพี่เกรซ <laughs> ไปแล้วเกือบร้องไห้เลยจบแล้วจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ 50,000 sub เย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ50,000 sub ไปด้วยกัน